เอาละครับสวัสดีครับกันด้วยครับอยู่กับผมคนเดิมที่ผมเล่นเกม EarnToDie โลกที่พังที่ตายไปแล้ว เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับแบบว่าเนื้อเรื่อง เนี่ยจะมีตัวเอกคนหนึ่งที่เราส่องดูกล้องทางไกลนะจะมองดูหาสถานที่ต่างๆที่มันว่า
Damn, they're everywhere.
และโลกนี้ก็จะเต็มไปด้วยซอมบี้ซึ่งโลกที่นี้ที่ได้ตายไปแล้วมีแต่ซอมบี้ ก็จะมีคนเหลือรอดอยู่
Attention!
เป็นผู้รอด
Attention all survivors! Exodus military base staging.
ชีวิต ที่ยังเหลืออยู่
Proceed to airfield B-13 for an emergency evacuation. Hurry! We'll hold back as long as we can! This is my chance to escape.
ดูเหมือนว่า
I need a car.
นี่เขาพูดเมื่อกี้นี้นะดูเหมือนว่า
Any car.
เขาแบบ เหมือนเรียกแบบ คนมาช่วยหรือ เรียกอะไรสักอย่างเนี่ย ให้ไปที่ตรงที่สนามบินตรงนู้น เพื่อที่จะได้แบบ เดียวจากเกาะนี้แล้วก็ไปเกาะใหม่ ก็จะประมาณนี้และเราต้องขี่รถไปซึ่ง รถเรานั้นจะมีหลายประเภท แต่ละประเภทเราต้องหาเงินมาซื้อ ทีนี้ก็เป็นเกี่ยวกับว่ารถ เราต้องขี่รถเพื่อไปตามจุดต่างๆเพื่อให้ถึงสนามบิน ของทหารนะ แล้วก็เราก็ต้องผ่านอุปสรรคซอมบี้แล้วเราก็ต้อง ขี่รถเพื่อเก็บเงินแล้วเราก็เอาเงินมาอัปเก็บรถแล้วก็เราก็จะผ่านนั้นได้ต่อเมื่อเราแบบอัปเก็บรถหรือซื้ออะไรรถใหม่ต่างๆเราจะผ่านได้ เรื่องอะไรคลิปนี้ก็ เกมแบบนี้นะ เกมขี่รถชมซอมบี้ แต่ทีนี้ก็ พูดผิดครับ ผมจะเล่นกับกำลังจะเล่นตอนนี้ก็คือ โอ้ยพูดอะไรวะเนี่ย ผมช่วยก่อนที่ดูผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยด่านแรกไม่มีอะไรหรอกมีแค่เราซื้อล้อ โอเคเราไปเลย ด่านแรกเราคงไม่รอดหรอกเราคงซื้อขี่แล้วก็กลับมาจุดเดิมอ่ะคือขี่แล้วเอาตังค์ก่อน ยิ่งฆ่าซอมบี้ยิ่งได้ตังค์ด้วยนะเอาน้ำมันหมดแล้ว สั่งมาซื้อน้ำมัน เราต้องมีน้ำมันก่อน เพื่อเอาเงิน วันที่สอง น้ำมันจะหมดไหมเนี่ยหมดละ พึ่งนะพึ่งพึ่ง ซอมบี้มาทำรถช้า ขี่ไปขี่ไปขี่ไป หมดตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวซอมบี้ก่อน โอเคไป เลยมานิดนึง โอเค คือน้ำมันให้หมดก่อน มันคงจะได้ครึ่งถังอ่ะรถคันแรกมันไม่ค่อยเร็วไม่ค่อยอะไร ดีมากหรอกต้องเป็นรถคันที่สองนะถึงจะดี ไม่คงจะขี่ไปไกลได้แค่หน่อยนึงมั้ง หมดตรงนี้แหละไม่หมดด้วยนี่ ไปได้หน่อยนึงไหลไหลลงไปไหลลงไป ไหลลงไปฮึบ ฮึบมีหินนะทำให้ไม่ไหลเนี่ย ยังไหลอยู่ นิดนึง โอเคได้ตังค์อยู่ โอเคเราซื้อเครื่องยนต์ใหม่แล้วก็ที่เหลือเป็น พับเครื่องที่ไป แมนให้มันเร็วเร็วอยู่นิดนึง ไม่ได้เร็วมากพอขึ้นเนินมันก็ช้า เหมือนซอมบี้ไป มันสามารถยกหน้ายกล้อได้ด้วยนะแต่ถ้าความเร็วไม่ถึงจะยกไม่ขึ้น คือปุ่มทางหน้าซ้ายแหละ ไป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  มีน้ำมันอยู่ แสดงว่าเร็วขึ้นนิดนึง ไม่ได้ไกลจากทางเดิมเท่าไหร่ทางที่แล้วไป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 อยู่ไม่หมดโอ้โหตรงนี้ก็ดี หยุด เห็นไหม85 บาท โอเคน้ำมันเต็มแล้ว ซื้อเครื่องนี้เราก็ซื้อนี่ได้นี่ ซื้อที่กันที่ชนนะชนซอมบี้ให้มันแบบ มันกระเด็นได้มากขึ้นแล้วเรารถเราจะแบบ ไม่ชะงักตอนที่มันเราชนซอมบี้ โอเค ชนมัน แตกกระจาย ตาย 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 ตึบ ตึบตึบตึบ ตึบ เรียบร้อยในตัง121 บาท นี่เกมนี้มีรถคันอื่นด้วยนะ รถ ตู้ รถเก๋ง รถบรรทุก ที่รถปิกอัพ รถทหารนะ รถโรงเรียนแล้วก็ รถสิบล้อ นี่อันนี้ก็รถทหารรถสิบล้อกับของทหาร แต่เราต้องเก็บเงินก่อน ไปเราซื้อ เครื่องยนต์เพื่อความเร็ว รถเร็วขึ้น วันที่6ละ วันที่10เราอาจจะได้เปลี่ยนรถมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ตายไปซะ ตาย ฮึบเพราะแรกมันไปไม่ถึงไหนหรอก ตายซะตายตายตายเข้าไปซอมบี้ ตาย ตาย โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้ว ฮึบ ฮึบชน ตาย โอเคเรามาไกลนิดนึง โอเคเปลี่ยน100 กว่า ซื้ออะไรได้มั่ง โอเคซื้อพัดลม ซื้อใบพัดมานะครับใบพัด มันสามารถเป็นคล้ายๆเทอร์โบมันสามารถ boost ให้เราทำให้รถเร็วขึ้นไปได้ แต่เราใช้ตอนน้ำมันใกล้หมดแนะนำเลย คือเหมือนแบบว่าเป็นเชื้อเพลิงสำรองให้มันรถมันวิ่งได้นะ ล้อใหญ่มากทำให้เราแบบสามารถไต่ก้อนหินได้สบายเลย ไม่อยู่บนพื้น ตายตายตาย ตาย โอเคเราจะมาใกล้ถึงที่เดิมละ ไป มันหมดแล้ว โอเคได้แค่นี้แหละ ได้นิดนึง ซื้อนี้ก่อนแล้วก็ เพิ่ม โอเค ความเร็ว40ไปไปไปซื้อเครื่องยนต์เครื่องซื้ออะไร อะไร อะไรของรถ มาอาจจะเร็วขึ้นนิดหน่อย ลงมาเข้าไป บูทนิดหน่อย โอเคใกล้ถึงที่เดิมละ ไปฮึบ โอเคบูทหมด โอเคไกลขึ้นนิดนึง ตัง100 กว่าบาท ซื้อดีกว่า แล้วก็ เพิ่ม นี่ซื้อกลายเป็นซื้อใบเลื่อยมาครับมีเลื่อยซอมบี้เลยขาดไปครึ่งท่อน มีหัวหลุด โอเคขาดไปครึ่งท่อนแหลกละเอียดมือขาดแขนขาดขาขาด ตัวขาดหมดเลย นี่ทำให้เราแบบรถเราไม่ติดชะงัก มากยิ่งขึ้น โอเคอุ้ยมันไม่ได้ช็อตเท่แล้วช็อตที่แบบ Amazing ช็อตที่สุดยอดนี่มีฉากอุ้ยน้ำมันหมด ไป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  โอเคในคราวนี้ได้น้ำมันหมดแล้วน้ำมัน หยุดไหล โอเคตังเกือบ200ซื้อให้หมด ก็ช่วยกันซื้อกระสุน โอเคเรามีกระสุนอยู่8นัด แต่ซื้อปืนนะปืนติดบนรถ มันจะยิงอัตโนมัติให้ ยิงซอมบี้4นัดที่8นัดเราซื้อมา8นัด ไปไปไปยิงมัน ยิง เลื่อยมันยิงมัน เราที่ไป เหมือนว่ารถคันนี้มันไปไม่ถึงตรงจุดหมายแล้วก็ที่70 วันนั้น เราก็เอาเงินไว้ซื้อรถคันใหม่ ตายตาย ตายหมด ตาย ตาย น้ำมันทั้งหมดน้ำมัน ไป ฮึบ หมดหมดในที่นี้แหละ โอ้หน่อยนึง ซื้อให้หมดเราต้องทำให้รถทุกคันเต็มแล้วเราก็เก็บตังค์500เพื่อซื้อรถคันต่อไป ตู้ของเรา ยิงได้14 นัดต่อ ใช่ เรื่อย ต้องรีบไปต้องรีบไป มัน ลุก ขึ้น โอ้นี่ฉากช็อตที่เท่อีกแล้ว มันได้ช็อตเท่ต่อเมื่อเราฆ่าซอมบี้หรือตอนที่แบบเราเหินฟ้านะ หรือช็อตรถตีลังกาก็ได้เหมือนกัน มันได้แค่นี้มันได้ไม่ค่อยเยอะ โอ้ไม่นะ น้ำมันหมดแล้วลงความเร็ว ปึ๊บ คุณรถจะลบรถจะลบ ขึ้น แค่นี้ก็ได้ เลยมานิดนึง200 บาทยังไม่500ใช่ไหม โอเคมานี่ตาหนึ่ง แมน เราจะเล่นรถคันนี้ไปสักประมาณ3 ตานะเอาไปฟาร์มเงินก่อน รถแรกมันไปไม่ถึงจุดหมายสักทีเกือบถึงละ น้ำมันไม่ถึง ไป น้ำมัน นี่ไงในช็อต Amazing ช็อตเท่เท่ ปึ๊บ โอ้ไม่อย่าล้มอย่าล้มอย่าเหิน อย่าเพิ่งตีลังกาอย่าเพิ่งคว่ำรถ ไม่งั้นเราจะเสีย น้ำมันไปฟรีๆมาจุดถึงจุดเดิมแล้ว น้ำมันพอดี ไป ปึ๊บเหินฟ้า มันหมด ไปสิไป ไม่ ทางตรงนี้เลย ซื้อมาแล้วครับ โอเค เป็นรถคันเดิมต่อเพื่อฟาร์มเงินวันที่13เนี่ยเกินมา3วันแล้วเนี่ย โอเครีบไป ปึ๊บ ลงความเร็วหน่อย ชนมันยิงมัน เรื่อยให้หมด ปึ๊บ สองคนนี้ ยิง เห็นหมดแล้ว น้ำมันก็หมด รู้สึกว่า ไม่นะ โอ้โหรถตีลังกาอยู่ตรงนี้เลย ซื้อ ลองใช้รถคันนี้ดิ รถตู้คันใหม่ น้ำมัน ผมว่ามันจะได้ไปไกลกว่ารถคันนี้แล้วนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันไม่ค่อยติดชาร์กเลย แล้วมันใหญ่ไง แล้วทีนี้มันเล็กแล้วมันกากด้วยไม่มีประตูอะไรเลย มีแต่โครง โอเคไป ปึ๊บ โอเคชนมัน ไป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  ชน ไปอีก ไปไป โหมันถึงขนาดนี้น้ำมันยังไม่หมดเลยป่านนี้น้ำมันรถคันนั้นหมดแล้ว ชน อยู่นี่มาถึง เฮ้ยอะไรอ่ะ ไปไม่ได้ รถไม่มีแรง รถไม่มีความเร็วพอ นี่ซื้อนี่เราก็ซื้ออะไรซื้อล้อ โอเคน้ำมันเต็มแล้ว คือล้อนี้จะทำให้เราช่วยการไต่หินง่ายมากยิ่งขึ้นนะ ล้อใหญ่ขึ้นละ นี่เสยหัวเลยหัวซอมบี้กระเด็นเลย ไปไป คน ตาย ให้เขาเร็วๆทำให้เขาเร็วๆปึ๊บ ไป ปึ๊บ อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด อย่างนั้นเราไม่จบด่านแน่ด่านแรกไม่ไปไหนเลยแล้วก็ที่สองแล้วเนี่ย โอเคขึ้นมาข้างบนได้แล้ว ไปได้ไป ไงตรงจุดที่เราล้มตรงนี้แต่เราผ่านมันแล้ว ตรงนี้ไงเราอเมซออซัมต่อที่เทอีกแล้ว โอเคใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวน้ำมันน่าจะหมดก่อน อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด ไปนิดนึงไปนิดนึงโอ้โห ตัง300เราต้องซื้อเครื่องยนต์ engine ใหม่ ซื้อได้แค่อย่างเดียว โอเคเก็บตังค์ไว้ รถเราจะแรงขึ้น โอเค40กิโลต่อชั่วโมง ความเร็ว40ความเร่งไปเลยไป ฮึบฮึบฮึบ ชนมันชนมัน พวกซอมบี้ ไปจากสอดที่เท่แล้ว ฮึบ ไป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  ไป ฮึบ เป็นกล่อง โอเคไต่ขึ้นมาข้างบน ชนมัน ต้น ขึ้นข้างบน ได้ข่าวเชิญอีกแล้ว ฮึบ เร็วเร็วเร็วจะเลยคันที่แล้ว มันจะเลยนิดนึงหรือไม่ เลยนิดนึงว่ะ โอเครถไหลไหลไปไหลไป อยู่ตรงนี้ โอเค400 บาท ซื้ออะไรดีซื้ออันนี้ดีกว่า นี่ แล้วก็นี่ซื้ออะไรยนต์เครื่องยนต์ แล้วก็ซื้อหนามแทงซอมบี้ แทงกล่องจะได้ไม่ติดขัดได้ง่าย ฮึบ จุดหัวซอมบี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แทงมันปุ๊บ ชุบ โอเคได้ช็อตที่เท่อีกแล้ว น้องรีบไป เราไปถึงที่นั่นแล้ว ซอมบี้เยอะใช่ไหม แทงทีตัวกระจายเลย โอเคขึ้นไปนี่ขึ้นไป ปึ๊บ ปึ๊บ ไปรีบไปรีบไป เหินฟ้า สากอฟซัมอีกแล้ว ปึ๊บ เหินฟ้าโอ้ยรถเกือบคว่ำ โอ้ยไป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 อย่าติดอย่าติดโอเคมาถึงที่เดิมเลยแล้วถึงที่ใหม่สักที โอเคเราเจอบ้านหลังนึง ตาหนึ่งนี่เล่นมาโคตรนานเลย โอเคเราได้ บ้านหลังใหม่ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแล้วกันคนความคิดเห็นยังไงก็กับคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาได้ถ้า ไม่ชอบก็คอมเมนต์ถ้าชอบก็คอมเมนต์ผมก็จะทำต่อ สำหรับ เกมนี้ก็จะมีภาค2เลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเพื่อดูคลิปของผมเป็นคนแรกสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละบาย